สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำแกงส้ม บวบกับดอกแคนะคะพริกแกงของเราก็จะมีหอมมีตะไคร้แล้วก็มีพริกแห้งนะคะ เราหั่นตะไคร้กับหอมแดงใส่ครกไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็มาหั่นบวบค่ะ หั่นบวบเตรียมไว้นะคะ ดอกแคนี่เราล้างไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สะเด็ดน้ำไว้นะคะ นี่ค่ะเราล้างพริกแล้วก็เอามาใส่ตำกับหอมกับตะไคร้เมื่อกี้นะคะ ตำเสร็จออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องละเอียด
เราจะใส่ไก่ต้มค่ะแกงส้มของเรา
จากนั้นเราก็จะเอาอกไก่ที่เราต้มไว้แล้วสุกแล้วนะคะ เอามาตำให้ละเอียดค่ะ เราจะใส่อกไก่เนื้อไก่แทนเนื้อปลานะคะ ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ เอาพริกพอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาปลาร้าค่ะมาใส่กระชอนแล้วก็ต้มลงไปในน้ำเดือดนะคะ
เราก็จะใส่ปลาร้า
เพื่อที่เนื้อปลาร้าของเราจะ เปื่อยยุ่ยค่ะ แต่ว่าเราต้องใส่กระชอนนะคะ เดี๋ยวก้างปลาร้าจะลงไปอยู่ เราค่อยๆต้มไปนะคะ ต้มอย่างนี้เพื่อจะไม่ให้ก้างปลาร้าลงไปอยู่ในน้ำแกงของเรานะคะ
จะเอาเครื่อง
จากนั้นก็ปรุงรสด้วยค่ะ น้ำตาล น้ำมะขาม แล้วก็เกลือรสดีนะคะ
หม้อเราจะเล็กไปแล้วนะคะ
ก่อนที่จะเอาผักใส่ลงไป เราก็จะใส่บวบก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ดอกแคลงไปค่ะ นี่ค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ก่อนแล้วถึงใส่ผัก แล้วเราก็รอให้น้ำเดือดอีกครั้งค่ะ
ได้ชามเล็กกินคนเดียวนะคะ
แล้วก็ใส่ใบแมงลักนี่ค่ะตัก
คือการแบ่งปันค่ะ
เสิร์ฟเลยนะคะ